<laughs> ไม่มี อันนี้พูดจริงๆไม่ได้จะขายอะไรเลย
อืม เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเชื่อ
โดยเฉพาะพี่เดือนอ่ะดูดิ
<laughs> คนข้างหลังก็หล่อค่ะ ใช่เขาตัดผมแล้วเขาดูดีมากเลยนะทรงเนี้ย
ดู
อ่าอันนี้พูดจริงๆ คือไม่ขายน้ำพริก ไลฟ์นี้จะไม่มีน้ำพริกนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย ไม่ทุเรียนอันนี้จริง ทุเรียนก็ไม่ครับไลฟ์นี้พอก่อนนะเดี๋ยวจะมีเรื่องจะบอกจริงๆอุ้ยมีคนบอกว่ามีคนตอบถูกด้วยอ่ะ
ดูดิ ฮะ
มีคนเม้นต์มาด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เขาเป็นว่าอะไร
จะแต่งงานเหรอ
เฮ้ย
เรื่องใน TikTok ที่ว่าเลิกกันใช่ไหมฮะ
หึ
เรื่องใน TikTok ที่ว่าเลิกกันใช่ไหมฮะ อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เราที่เราคุยกันเล่นเมื่อเช้าแล้วเขาตัดลงอะ ไม่ตอบ
พูดอะไรวะ อ๋อเหรอ
อืมไม่รู้อ่ะยังไม่เห็น
ไม่ อันนี้พูดจริงไม่ใช่ มี TikTok บอกว่าเลิกกันมั่วแล้ว เขายังอยู่ด้วยกันอยู่เลย โอ
ข่าวมั่ว
้ ข่าวมั่ว ใช่เต็มตอตอเลย จริงเหรอ
ที่เราข่าวพี่กอบเมื่อเช้าอ่ะ
จริงปะเนี่ย
คนโยงเป็นมั่วแน่เลย
อ๋อ อืมข่าวปลอม fake news
ใช่ fake news
มันเป็นเว็บเหรอครับ อืม มั่วข่าวมั่วอย่าไปเชื่อ เขายังอยู่ด้วยกันเนี่ย เลิกกันจะมานั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
อืมใช่
อืม แต่ในเม้นต์ไม่แต่เว็บ อืม
อืม
ข่าวมั่ว อ่ะ เจ็ดร้อยคนเดี๋ยวบอกเลย
อืม
เจ็ดร้อยคนเดี๋ยวบอกเลยทุกคนมา แฟนใหม่เหรอ ใช่ใช่เนี่ย แฟนใหม่ครับ
อืม
อืม
เนี่ยแล้วก็ดราม่าดิ
เออ ถูกต้อง
โดนอีก ไม่ได้เกิดแล้วชีวิต
<laughs> จบเลยทีนี้
อืม
เจ็ดร้อยคนมาขอเจ็ดร้อยคน
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวบอก
อร่อยอ่ะใส่ผลไม้เยอะไปหน่อย
เอออร่อยเนาะ
อืมเขาให้ให้เยอะมากเลยอะ
ใช่
มันคือเบอร์รี่ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> สาวจันอาบน้ำอยู่ครับ Take a shower ตะโดนอาจารย์แน่
อืมใช่
โดนแน่ ไม่คือที่จะบอกอะ พรุ่งนี้อะ อุ๊ยจะบอกดีไหมวะ หรือว่ารอเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้ดี
อืม
เอาไงดี
ไง บอกก็ได้
จะบอกเลยเหรอ หรือว่าแต่ว่าเราออกรายการพรุ่งนี้ไง
ไม่เป็นไรหรอก รายการสดนะ
เอาจริงปะเนี่ย
จริง
จริงปะ
รายการสด
เอาดีๆ
จริงๆรายการสด
โอ้ตาย
ไปถึงออกสดเลย
จริงเหรอ
จริงๆอะ วันนึงนะ
พี่ตามั่ว กี่โมง
เอ้า แป๊บ ไหนว่าอ่ะ เราให้ดู
จริงปะเนี่ย
พร้อมเข้ารายการสด
เออว่ะ
ไม่ได้อ่านใช่ไหมที่ส่งไปให้
อ่านแต่พอคิดว่าอัดเทปดิ
อืมอัดเทปคือวันนี้พรุ่งนี้คือรายการสด
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย เอาดี
จริง
<laughs> อ่ะทุกคน จะจะพูดแล้วนะเอาเลยไหม อย่าตายไหมนะประกรณ์ไม่เหลือ <laughs> ไม่น่ารอด
ไม่รอด เดี๋ยวพี่ยึดเขมรอีก
เออ
ดีนักข่าวตัดออกให้
อืม ช่องไหนนะพี่ตะอุ้ยขอบคุณครับ
เวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์ห้องเวิร์กพอยต์
ใช่ ต้องเวิร์กพอยต์เลยพวกนี้
อ่ะมาพี่ตะเปิดเลย
มันเปิดได้เหรอ
อืมเปิดได้เลยนี่ทุกคน ไม่ได้จะมีอะไรมากหรอกครับแค่จะฝากอันนี้เฉยๆนี่ ถ้าวันนี้ครบหนึ่งพันนะเดี๋ยวไว้เจอกันเลยนี่ อ่ะมาอาจจะกลับนะครับทุกคนมาอาจจะกลับทุกคนไปกลับเอาเองนะ อ่ะแคปไว้เลยแคปไว้เลย
จะบินไหม เดี๋ยวบิน
พอแค่นี้พอทุกคน
เดี๋ยวบิน
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ไปติดตามครับพี่ตาเขาเปิด อันนี้ใหม่ครับแอปฟ้าใหม่ทุกคน
ขอบคุณครับ
ไปกดติดตามครับใช่ใช่คือเขามีอะไรจะลงพรุ่งนี้นี่แหละครับแล้วก็พรุ่งนี้เป็นรายการสดนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนะครับว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ ในรายการนะครับ กินเยอะเดี๋ยวอิ่มข้าว
เออ
ลืมเลย ติดตามแล้วขอบคุณมากครับ
อืมเดี๋ยวก็เราจะกินข้าว ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ เออนี่ถ้าสมมุติว่าแบบถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่อยากดูเฉยๆอ่ะ มันจะมีอันนี้นะทุกคนส่งดอกกุหลาบหรือว่าส่งของขวัญให้ได้เอ
อ๋อนั่งเฝ้าได้ไง
อ ใช่ กี่โมงก็สิบเอ็ดโมงครับสิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบพรุ่งนี้ เตรียมเลยครับช็อตใหม่แน่ <laughs> ช็อตใหม่แน่นอน
ไม่เป็นไรแล้วก็มีพี่แฮร์รี่อยู่ไง
เออ
ให้เขาตอบให้
ใช่ฟอก็จะแบบอ่าพี่เวลี่ครับเออก็ประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
อะไรอะไร
คิดอะไรไม่ออกก็
เปล่าไม่มีอะไร
คิดอะไรไม่ออกก็บอกแฮร์รี่
กำลัง กำลังนินทาอยู่เลย มีคนถามว่าเสียงผู้ชายที่ไหน
จริง
เอาจำเสียงพี่แพรรี่ไม่ได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ผมมั่ว ผมมั่วนะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออนะ ใช่ส่งดอกกุหลาบมาได้เลยนะครับทุกคนส่งมาได้เอ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยละครเฮ้ยเฮ้ย
เออชื่อรายการอะไรคะแพรรี่พาทัวร์ครับเป็นรายการที่แบบพาไปทานอาหารนอกสถานที่แล้วก็พาไปชมอะไร
เปิดรายการใหม่
หลายๆอันเลยครับมัน
อะไรรายการไหนล่ะ
พรุ่งนี้ไงเขาถามว่าพรุ่งนี้ไปรายการอะไรก็เป็นแพรรี่พาทัวร์ครับ
อืม
มั่วแล้วไปหลอกไอ้สัส
อืม
เพื่อน
ขอบคุณครับพี่ปาร์คนะครับโอ้โห
พี่พัก
เสียงพี่แพรรี่นี่นาเออจำได้ด้วย
เสียงแตกหนุ่มมาก
<laughs>
อะไร
มีคนว่าเสียงพี่แพรรี่แต่งหนุ่มมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่วเว้ย
อืม เสร็จงานแล้วเตรียมไปไหนเสร็จงานแล้วเตรียมไปไหนกันต่อคะเอ่อรอติดตามนะครับรอติดตามเพราะเราจะไม่บอกนะครับพี่ตาไปปักดิไปปักชื่อ
ทำไมต้องอยากรู้ไปทุกเรื่องอ่ะ
อ๋อ
ใช่พี่ไป เย็นนี้ไปเดินเล่นที่ไหนทำไมครับจะไปหาเหรอ
ไม่รับแขกจ้า
พี่ตาจำพี่ได้ด้วยเออ เฮ้ยพี่ตาเขามี เอฟ ซี แล้วนะพี่แพรรี่
ไอ้สัส เด็กกะโหลก
<laughs> นี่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 อ่ะเดี๋ยวปักหมุนให้เดี๋ยวปักหมุนให้
ตะเด็กกระโปรง
อ้าว
นี่
อาบูเลจี้ผมเลย
ตะมันคือเด็กกระโปรงนะลูก
พี่แพรรี่เสียงดังนะคะเขาบอก
อืม
เดี๋ยวโดนวีนนะ
อยู่ในห้องน้ำเสียงดัง
หล่อนก็ต้องตื่น
แกยังไม่ได้กินข้าวนะใจเย็นๆเพิ่ง
อ๋อขอช่องฟิล์มด้วยที่ฟอร์ดไปแชร์ครับวันนี้นะครับเข้าไปดูได้เลยนะ
เจออะไรกัน
เปล่าครับเปล่ามีคนถามบอกว่าขอ ชื่อเฟซอุ๊ย พูดไปแล้วอ่ะ
ไม่โดนหรอกคำสั้นๆ
เหรอ
ใช่
พี่ตาครับ
ก็เรามาเต็มคำอ่ะเออโดน
ขอชื่อผู้ชาย
ใช่ บุญทิ้งเด็กวัดเออ
อะไรนะ
บุญทิ้งทำไมถึงตั้งชื่อบุญทิ้งอ่ะพี่ตาฟอร์ดอยากรู้
ก็มันโดนทิ้งมา
มันมัน อ่ะมั่วซั่วแล้วบุญทิ้งนี่มันมา
หืม
แม่มันเอาไปทิ้งที่วัด
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัดแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่มันเป็นแบบฉายาไปแล้วเราเล่นเกมกับเพื่อนแล้วก็ตั้งฉายากันเฉยๆไง
อ๋อ อืม
ก็เป็นบุญทิ้ง
แม่มันเอามาทิ้งที่วัด
ดูแกก็เล่า story ไปทั่วเลย
เด็กชายบุญทิ้ง
บอกว่าแม่เอามาทิ้งที่วัด
แม่มันเอามาทิ้งแล้วฉันก็เก็บมาเลี้ยง
อืม กำลังกิน
เออ
มีคนบอกว่ากำลัง
ก็เลยได้ชื่อว่าบุญทิ้ง
กำลังกินทุเรียนกรอบคุณแพรรี่อยู่เลยค่ะเขาบอกเงี้ย
อุ้ย
อันนี้ดีอันนี้ดีเม้นดี
เอออันนี้ดีอันนี้ดีนะ
อันนี้เม้นดีดีเก็บไว้
เอ้ยขอบคุณครับน่ารักมากอ่ะส่งของขวัญมาก่อนเร็ว ส่งของขวัญมาอ่ะขอดอกกุหลาบนิดเดียวพอ
เก็บเม้นเมื่อกี้ยังเม้นเมื่อกี้ดีมาก
ใช่พี่คนเมื่อกี้ดีมากเขาบอกว่าให้ เอาอีกปังมาอีกปังมาอีก
เก็บไว้เก็บเม้นไว้
ส่งมาอีก ขอให้แล้วค่ะฟอร์ดขอบคุณครับพี่แพรวน่ารักมากเลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับอันนี้ช่องใหม่ไม่ดังมากนะครับ ไลฟ์ไม่ค่อยมีคนดูเลย นี่นี่
บอกไม่ดัง
เฮ้ย
ถึงไม่ดังไม่เป็นไรครับมีแฟนดังครับ
นี
เออ่ ซ้อมก่อนพรุ่งนี้จะได้พรุ่งนี้จะได้ไม่ได้ไม่ช็อตไมค์
นี่เก้าร้อยเลยนะ บอกถูกหวยทะเบียนรถแกด้วย
เอ้ย
อืมอุ้ยแต่ไม่เล็กถูกตั้งเจ็ดใบอ่ะ
มาทำบุญเขาบอกว่า เขาบอกว่ามาทำบุญวัดนครสวรรค์ค่ะ
โอ๊ย
คนไม่ค่อยมาวันนี้
พระอาจารย์แพรรี่สอนดีมากจริงอันนี้อันนี้ต้องพูดเลยนะถ้าเรื่องแบบนี้ต้องให้เขาเลยจริงๆเพิ่งดูแพรรี่โหนกระแสตะกี้ค่ะสุดยอดมากเอออันนี้ดีอันนี้ดี
มีแต่กระเทย
สุดยอดมาก
พรุ่งนี้ต้องรอลุ้นประกรณ์แล้วล่ะที่เวิร์กพอยต์
เออ โดนแน่
ต้นหนูแม่ม
ช็อตแน่
รายการสดด้วย
ก็ถามเรื่องความรักเรื่องอะไรแล้วไม่มีอะไรหรอกรายการเนี้ยเขาเบาๆ
ใช่ ไม่มีอะไรมาก
เพราะว่าถ้าเขาจะเชิญไปพูดเรื่องศาสนาเขาไม่เอาเธอออกหรอก
จริงเหรอน่าก็ก็น่าจะมีแบบ feel แบบ feel นั้นด้วยแหละคิดว่านะ
ไม่มีไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
จริงเหรอ
อาจจะอาจจะมีบ้างบาง
อืม
บางบาง บางเบรกนิดหน่อยแต่นิดหน่อยแต่ไม่น่าจะเยอะหรอกเพราะว่าถ้าคุยเรื่องศาสนามัน
อ๋อ
ตอนนี้พูดให้แบบ
ซีเรียส
พรุ่งนี้รอชมนะคะรอติดตามเลยนะครับจริงๆแบบจะเปิดตัวด้วยพรุ่งนี้จะเปิดตัวอะไรเดี๋ยวรอดูครับ
ว่า เปิด
อย่าพูดอย่าพึ่งนะเขาก็รู้หมดแหละ
มั่วไปหมด
ดูเหมือนกันค่ะวันนี้คุณแพรรี่สวยมากค่ะ หลอกชมหรือเปล่าพูดจริงปะเนี่ย
มันแน่อยู่แล้วค่ะหลักฐานมันมี
อืม
เออ
อยากจะปฏิเสธแต่หลักฐานมันแน่นหนาเหลือเกิน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำพริกอันนี้พูดจริงฟอร์ไม่ได้เอาน้ำพริกมาฟอร์ไม่ได้เอาน้ำพริกมาฟอร์ลืมฟอร์ว่าแล้วฟอร์ลืมอะไรลืมน้ำพริก
เอาลืมเหรอ
อืมลืม
ก็ให้ ลูกน้องส่งมาอยู่
นึกว่าเอามาด้วยเออให้ที่บ้านส่งมาให้
ทีมงานไม่ใช่ลูกน้อง
ฟอร์ไม่มีลูกน้องเหมือนพี่แพรรี่หรอกนะ
ทีมงาน
ทีก็สิ
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานทีมงาน
เออ
ก็สิให้ทีมงานส่งมาสิ
เออ
ทีมงานส่งมาให้
มาส่งกุหลาบให้แล้วครับอุ้ยขอบคุณมากครับ
อ้อยอ้อยส่งกุหลาบให้แฟนฉันเหรอ
อ่าถ้าอยากเห็นพี่แพรรี่ส่งดอกกุหลาบมาก่อนให้ครบก่อน
อ้อยอ้อยส่งกุหลาบให้แฟนเขาเหรออ้อยอ้อย
เออ พี่แพรรี่พูดได้ดีมากใช่เขาเป็นคนพูดดีอยู่แล้วครับ
เฮ้ยฉันว่าฉันเอาเข็มขัดมาอยู่นะอยู่ไหนวะ
อืม เออฟอร์ว่าจะไปซื้อเหมือนกันอยากได้เข็มขัดอันใหม่อันหนึ่ง
เดี๋ยว
ไม่เห็นการใช้เข็มขัดเลย
ว่าฉันเอาเข็มขัด เฮ้ยอย่าบอกว่าลืมนะ
ไม่เห็นจริงๆนะจ๊ะ
ในกระเป๋า เอามาอยู่
เอาไหน
พี่ฟอร์ดตัด skinhead เท่มากเลยค่ะโอ้พอแล้วครับพอแล้วเออ
เฮ้ยว่าฉันว่าฉันเอามาอยู่นะ
นานๆทีพอครับ ข้างหลังใครคะ
ฉันใส่ในถุงมา
อะไรนะ
ถุงไหนเนี่ย
เข็มขัดเหรอ
เดี๋ยวบอกว่าลืมเข็มขัดอีกแล้วนะ
วันนี้แม่พูดดีมาก
ไม่มี
ว่าไม่อยู่
จริงครับพูดดีมาก
กระเป๋า
จะไปซื้อใหม่
ส่งให้นิดเดียวพออ่านชื่อไม่ถูกโอ้ยพี่พักส่งมาอีกเลยพี่พัก
มีมี
ไม่อยู่ไม่อยู่ แต่ว่าเอามาอยู่นะอยู่ในรถ
สวนทุเรียนที่ฟอร์ดไปเที่ยวเป็นสวนญาติเหรอคะเป็นสวนเพื่อนพี่แปมครับเป็นเพื่อนสนิทพี่แปม
แล้วก็ใส่ ทำไมใส่ถุงไม่ได้เลยฉันว่าจะลืม
แม่ก็ส่งให้ทั้งสองคนครับขอบคุณครับ
อะไรกัน
เปล่าเขาส่งของให้ส่งของขวัญให้
ต้องมาเที่ยวส่งหรอก
พี่ฟอร์ดน่ารักมากอ๋อพอดีว่ามีแฟนแล้วนะชมชมชมได้แต่ว่าชอบไม่ได้นะ
อื
เออ
ม เวลาอยู่กับเกย์เท่านะอีกอย่างหนึ่ง
เอาจริงๆไม่เคยมีหรอก
เวลาอยู่กับเกย์เท่านะอีกเรื่องหนึ่งเลยอะ
แปลงโฉมเร็วมากเมื่อกี้ยังสวยอยู่เลย เออเขาอุ้ยขอบคุณครับแม่งามสันนะครับ
โอ้โห
น้อยมากเลยพี่พักส่งน้อยมากเลยโอ้โหส่งน้อยมาก พี่แพรรี่พูดดีจริงวันนี้สุดยอดมากจริงๆเฮ้ย
มาละ
ของมาส่งละ เอาก็มีแฟนแล้วจริงๆดิ
เอ้า
เดี๋ยวไปรับอาหารก่อนทุกคน
เคลียร์ที่ให้
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ของเราเนี่ย
อยากเห็นช็อตล้มไหมพี่แพรรี่
ไม่ได้กินเลย
ล้มอะไร
โปร
วางนี้ก็ได้นะ
อะไรล้มใครล้มล้มอะไร
อ๋อวาง
นี่ไง โอ้ย ถ้าถ้าไม่มีตังค์จ่ายต้องทำไงครับ
ลงบัญชีไว้ได้ค่ะ
เอาเหรอ
ลงบัญชีไม่ได้เลย
มากินกินกินแล้ว
เท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท
โอ้ เพิ่งรู้ว่าตะอยู่บุรีรัมย์เหมือนกันใช่ครับบ้านเดียวกันเลยครับ
กินอะไรกันนักหนาเนี่ยเป็นพันสองพันเนี่ย
พี่วิลลี่เขาชอบคนบุรีรัมย์
โอ้ยเหลือได้
โอ้ยทำไมไม่ส่งของขวัญให้เลยอ่ะน้อยใจแล้วพี่พี่วลี่นะส่งเอาส่งเอาเลยไม่อยากจะพูดเลย
อะไรอะไร
ส้มหวานอยู่นะวันนี้
ประกอบเมื่อไหร่จะหยุดเป็นคนเพ้อเจ้อ
คืออะไรอ่ะพี่แวลี่ส้มหวานอยู่นะคือวันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ
สีส้มไง
ส้มหวาน
ชุดไง ชุดไงชุดส้มไง
อยู่นะวันนี้ รอเรือชัดมากครับ <laughs> เป็นคนเอ่อ โอ้ยเป็นคนไทยที่ไหนพี่
โอ๊ยคนเขมร คนไทยอะไร หล่อนเป็นคนเขมรประกรณ์
<laughs> คนไทย
เขมรเขมร
เอ้ยขอ
หล่อนมันเป็นญาติของอี
เดี๋ยวขอลงไปกินดีกว่า
เอาลงไปกินข้างล่างใช่ไหม
อะไรนะ
ใช่พี่เดี๋ยวขอ
อีคนที่มาวีนตรงปราสาทตาเมือง
อ๋ออีเจนั่นนะนะ
เออ
เขาบอกเป็นคนสวยของประเทศนะอาจารย์
ตายแล้ว จริงเหรอ
จริงเขมรยกย่องให้เป็นคนสวยที่สุดในประเทศอ่ะ
เออนั่นเห็นไหมล่ะ
โคตรบ้า
มาทานข้าวกันทุกคน
ทั้งประเทศสวยได้แค่นั้น
เฮ้ยแรงอ่ะ
ไม่ได้บูลลี่นะ
สวยสุดในประเทศแล้วมั้ง
พี่แพรรี่ มีแฟนเป็นเขมรโอ้
อ๋อบูลลี่นะเนี่ย
บูลลี่นะเนี่ยบูลลี่
เอาบูลลี่นะเนี่ย
เม้นดีมากทุกคน
เอา
เดี๋ยวจะเอาไปส่งคืนที่ตาเมืองคมแล้ว
ไม่ต้องกินนะ
กางเกงขาวเปื้อนไม่ได้
เราต้องไปอีกไหมเนี่ยอาจารย์เขาจะตีกันแล้วนะ
เดี๋ยวจะเอาประกรณ์ไปลงที่ตาเมืองเมืองคม
เอานี้วางได้ปะ เกงขาวมันจะเปื้อน ซักยากด้วยนะ มาทุกคน
อืม
โฮบาย
แมว
อุ้ยขอบคุณครับพี่ไข่มุก เกือบไม่เห็นโอ้โห พี่ว่าเนี่ย
คือตัว
ร้อยตัว
เฮ้ย จานไม่เห็นได้แบบเขาบ้างอะ
พี่ไข่มุกก็ส่งเยอะ
อ๋อพี่ไข่มุกส่งให้พี่ลี่ด้วยใช่ไหมดีมากพี่ไข่มุกทำถูกมากน่ารักมาก
โมบายซีเหย
โมโมซีบายเฮ้ย
โมซีบาย
ซีบายเฮโรย มาทุกคนนี่ ฟอร์ดกินเหมือนพี่แพรรี่นะครับ
ดูสิบอยดูสิ
อ่ะอยากรู้ไหมทำไมถึงฟอร์ดถึงกินเหมือนพี่แพรรี่ทุกคนลองลองลองคิดดูว่าทำไมเพราะอะไร
หล่อนมันไม่เลิศเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม หนึ่งเลยนะก็คือ อะไรที่เราแบบไม่ชอบอ่ะเราสามารถแบบปรับได้อะไรเงี้ยเหมือนของกินอะไรเงี้ยเหมือนที่แบบแฟนเขาชอบกินเราสามารถแบบปรับได้เหมือนเหมือนนิสัยเราเหมือนกันถ้าสมมุติว่าแบบมันไม่ดีอ่ะมันสามารถปรับให้มันดีได้ปรับให้มันเข้ากันได้เหมือนอะไรที่เขาชอบอะไรเงี้ยฟอร์ดก็สามารถแบบ
อืม อืม พี่วาดโทรมา ฮัลโหลครับพี่วาด
ชอบเหมือนที่เขาชอบได้เออ
ครับ ยังไม่กลับครับ พรุ่งนี้ติดงานครับ
เอาเก้าอี้มาตรงนี้
เวิร์กพอยต์ครับ อ่าเป็นงานช่วง
มากินด้วยกันนี่
มากินตรงนี้
เช้าครับจนถึงประมาณเที่ยง
มันปวดหลัง เก้าอี้มานั่งนี่ก่อน
อ๋อบ่ายสองเหรอ ตามไปให้ไหมไปไปได้ไหมอะคุณดังคนเคลียร์เราเสร็จประมาณเที่ยง
เราจะกี่โมง โอ้ไม่ไปหรอกเขาไม่มีงบให้เราช่องนั้นน่ะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
มาให้พี่หนาหน่อยสิ
เขาไม่มีงบไม่มีอะไรช่องโอ้ยจะไปยังไงล่ะช่องแบบนั้น
ขึ้นมากรุงเทพแล้วไม่นึกถึงกันเลยนะ
เราแต่แต่ถึงกี่โมงวะถ่ายถึงกี่โมง
เราเสร็จประมาณเที่ยงเพราะมัน
อืม
เอานู่นไป
เป็นรายการสด
โอเคแล้วก็ต่อไปนู่นเลยชุดเดิมนี่เหรอ
ของพี่หนา
ใช่
สดบ่ายสองห้านาทีถึงบ่ายสามครึ่ง
ประเด็นพระอีกเต้พี่หนาเนี่ย
ก็ประเด็นพระแหละก็เดี๋ยวอาจจะเชิญคู่กับสมปองไง
ไป
อ๋
อ๋
โอเคได้
อ
อ
ได้ได้ได้ถ้าไป
ได้ได้ได้
เคปะล่ะ
ให้อย่าลืมบัตรอย่าลืมค่าน้ำมันรถน้องด้วย
ก็ของของน้องพี่หนากันหมื่นหนึ่งโอเคปะล่ะ
ได้ได้ค่ะ
แหมแต่ว่าของสมปองพี่หนาอาจจะให้ไม่ถึงนะแต่ห้ามบอกเขานะเดี๋ยวเขาจะเคือง
เอา เออเออได้ค่ะไปไปถ้ามีค่าน้ำมันอ่ะไปเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเราต้องใส่ชุดแต่งใส่วิกไง
เข้าใจ
ไปค่ะไปอยู่
กรุงเทพมาไม่คิดถึงพี่นะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นกรุงเทพมาไม่คิดถึงพี่เลย
โอ้พี่หนาหนูว่าไม่อยากมาเลยหนูบอกตรงๆมาก็มีดราม่าตลอดมีแต่เรื่องให้หนูปวดหัว
เอาเหรอแล้วตอนนี้ขายอะไรเนี่ยขายทุเรียนหรือขาย
ขายทุเรียนกวนกับขายทุเรียนทอดค่ะ
อ๋อ
กดทอทอในเพจได้เลยครับพี่หนา
ปลายังขายอยู่ไหม
ปลายังไม่ถึงฤดูค่ะ
อ๋อ ได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้ะ
ได้ได้ได้ค่ะพี่หนาได้เลยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ อืม กินข้าวค่ะทุกคน
อร่อยนะ ไก่เนี่ยอันนี้อร่อยมาก เนาะ
ไก่ทอดเกลืออร่อย
อร่อย
อืมอันนี้ดี
อยากรู้ว่า จะอร่อยไหม
อืมลองชิมดูพี่แต่เขาบอกว่าเผ็ด
ใช่ดูจากสีแล้วก็น่าจะเผ็ด
ใช่
อืม
เอาใช่ไหม อุ้ยขอบคุณครับพี่พัก น่ารักมาก ไม่ต้องให้เห็นหรอกเอาแค่นี้พอ
อืม
เผ็ดปะ
อืม
เผ็ดมากไหม
เผ็ดอยู่ แต่อร่อยว่ะ
จริงเหรอ
อร่อยอร่อย
ไหนขอชิม เออ ให้ได้
เผ็ดเผ็ด
อร่อยเลย อร่อยเลยแหละ อุ้ยเผ็ดมากอ่ะ
อืม
เผ็ดมาก หืม หิวตามเลยทีนี้ มาฮะ
กิน
อร่อยมาก
ข้างหลัง
อันนี้เราจะออกไปไหนครับ
เดี๋ยวจะไปหาดูเสื้อผ้าไปช้อปปิ้ง
โอเค หาเสื้อผ้าไปช้อปปิ้งกันนะทุกคน
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งค่ะทุกคน
อยากไปดูกระเป๋าอะ
อืม ไป
กระเป๋าใส่เงินอะ
ไปสิ
กินเป็นนะแซ่บ
อืมเผ็ดจุดหาย
แต่เผ็ดเนาะเผ็ดมาก
อืม
พี่ไม่ได้ลองไหม
อืม
น้ำพริกเอาไก่ไหมเนี่ย
อะไร
เอาไก่ไหม ช่องนี้ไม่มีตะกร้าของไม่มีครับเพราะว่าผมกลัว โดนแบนอีกเดี๋ยวมีคนแกล้งอีก เดี๋ยวถอนเงินไม่ได้
อืม
รอบที่แล้วโดนแกล้ง
แต่มันแก้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับแต่ว่ามันมีคนแจ้งมานะตอนนั้นอะ
อ๋อ
มีคนแจ้งมาว่าแบบเออเราส่งของช้าอะไรเงี้ย
ใช่อย่าไปขายใน
อืม
TikTok อ่ะ
ใช่
ลูกค้าสันดานเสียมันมีเยอะ
ใช่เขาแกล้งนะแต่ว่ามันขึ้นชื่อมาด้วยแล้วฟอร์ดแคปไม่ทันแต่ช่องมันปิวไปก่อน
อืม สันดานเสียอีพวกเนี้ยอยากสั่งของแม่งจะเอาแต่ทันใจเอาแบบ
ช่อง ใช่
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ต้องได้รอของไม่ได้เลยแล้วก็ report อะไรของมันไม่รู้อีเหี้ยพวกเนี้ยอย่าไปขายมันแดก
อืม แต่ว่า
ว่าพูดแล้วของขึ้นของเขาก็เคยโดนเหมือนกัน
แต่ว่า
อืม
มันมีเวลาสองวันไงพี่ตะที่เราจะส่งของใช่ไหม TikTok มันให้เวลาสองวัน
อืม
คือพอเราส่งวันที่สอง แต่ปุ๊บเหมือนมันมันแบนมาว่าเราส่งช้าแล้วทีเนี้ย
อืม อืม
เราไปกดว่าแบบผมส่งของไปแล้วนะครับอะไรเงี้ยทีเนี้ยช่องมันก็ไอ
อืม
ตะกร้ามันก็ปลิวไปเลยแต่ช่องไม่ปลิวนะที่รับเงินอ่ะปลิวที่ถอนเงินอ่ะอืม
อืม อืม
มีคนแกล้ง
แต่จริงๆอ่ะเธอต้องเข้ากับไอ้โน้ตบุ๊กไว้เพราะว่าเวลาตะกร้ามันบินอ่ะในเนี่ยมันจะยังอยู่ มันต้องมีโปรแกรมที่เราเข้าไว้อีกอันนึง
อืม
ของเขาก็เป็นแต่มันเงินยังอยู่ยังถอนได้ปกติแต่ตะกร้าแต่แต่ตะกร้าหาย
อ๋อตะกร้าหาอย่างเดียว
อืม
ของฟอร์ดระบบหลังบ้านอ่ะเข้าไม่ได้
อย่าแบบเก็บเงินปลายทางอีกอย่างหนึ่งอย่าไปเลย
อืม
เพราะว่าคนคนบางส่วนเนี่ยหนึ่งมันไม่ได้เลยอ่ะ
เคลมเยอะเหรอ
สั่งออนทำไมไม่เปิดปลายทางไม่เปิดปลายทางโหลองเปิดดิบรรลัยเลยอ่ะ
ของมันเสีย
ไม่รับของของฟรีกลับ
ใช่ ทุเรียนทอดฟอร์ดเคยรับไปขายกับพี่แพรรี่ตอนนั้นไง
อืม
ส่งมาสองบ้าน ละเอียดหมดเลยอะ
อืม
เละเลย พรุ่งนี้มาช่องแปดอีกใช่ไหมครับถ้าแบบพรุ่งนี้ก็มาช่องแปดอีกพอเสร็จลงนั้น
อืม
โอเค อืม
พี่ว่าจะเป็นคนที่ติดต่อมาช้าที่สุดเวลามาออกรายการ
อืม
ได้อย่างมาโหนกระ
มีคนปั่นว่าเราเลิกกันอ่ะ
อะไรนะ
มีคนปั่นว่าเราเลิกกัน
ไอ้ไอ้นี้มันเป็นไอ้นี่ค่ะทุกคนมันเป็นเว็บพนัน
อืม แล้วคนเชื่อเต็มไม่จริงนะครับข่าวมั่ว
เนี่ยนะ
ไหนพี่โอ้ยมันนานแล้วอ่ะ
อืม
มันตั้งนานแล้ว
อย่าไปสนใจอย่าไปอย่าไปแชร์อย่าไปอะไรเดี๋ยวมันเงียบไปเองเพราะว่ามันตั้งมันจงใจไอ้มันจะมีถ้าไม่ข่าวเลิกกันก็ข่าวเสียชีวิตข่าวอะไร
อ่า
เออ
เงี้ยมันเอาเพื่อไปโปรโมทพนัน
ก็น่าอ่อนมาก
ใครที่เป็นคนดังโดนหมดแหละก็ที่อะไรอาจารย์เอจักรพัฒน์โดนจับโดนอะไรนะ
อ่า
เอาจริงเหรอ
คนก็ คนก็คิดว่าเป็นข่าวจริง
เกิน
ไอ้พวกนี้มันไปโปรโมทเว็บพนันหมดเลย มันหลอกให้กดลิงก์
หาทำเนาะ
มันหลอกให้กดลิงก์
ใช่เต็มตอตอเลยอ้าว ตายแล้ว
มันหลอกให้กดลิงก์นะครับอย่าไปกดอย่าไปเชื่อนะ
เอออย่าไปกดนะทุกคน
ไม่ถ้าเราไม่กดไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม วันนี้คุณพี่แพรรี่พูดแทนใจมากที่สุดฟอร์ดฟังแล้วยังแบบ
แล้วก็นั่งขำอยู่
นะ
ลั่น พี่หนุ่มอุ้ย
แกก็อุ้ยแบบนั้นแหละแกก็รู้อยู่
การแสดง
อุ้ยให้ดูเหมือนตกใจ
อืมถูกต้องครับพี่วันชัย พี่วันชัยจะแต่งงานแล้วนะ
หึ
ฮะ
จะแต่งงานละ
ใคร
พี่วันชัยอ่ะ
จริงเหรอ
เหรอ
อืมกับแฟนเขา
จัดงานแต่งเหรอ
อืม
อ๋อ
มันจดทะเบียนอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทะเบียนสมรสเท่าเทียมเหรอ
ขิงเหรอครับหรือว่ายังไง
จดไปเถอะ แต่เท่าไปจะได้มีคนเลี้ยงดู
ว้า แรงได้อีก
แก่ไปจะลำบากนะพี่วันชัยถ้าไม่จดน่ะ
เออ
จดจดไปเถอะค่ะอืมลำบากลำบาก
เมา โอ้เมาฉัน
อืม เราก็อายุปูนนั้นแล้ว
ว้าว เอาไปหา โอ้ยอย่าไปพูดถึงเขานะ
ใช่
แล้วลุงคนนั้นมาทำอะไรอ่ะอ้วนๆอ่ะ ผมก็เลย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะอืม
อืม สนธิยาเหรอ เขาก็อย่างนั้นแหละทุกคนเขาไม่มีอะไรหรอกเขาก็ react ของเขาไปตามภาษาคนคน gen นั้นน่ะเขาก็มองโลกแบบนั้นคิดแบบนั้นคนละ
อืม
ใช่คนละเจนกัน
ไลฟ์ก่อนนะนี่เดี๋ยวก่อนโดนนะ
เรา เรามันอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์อะ
อ่า มันจะตกอยู่ครับ อืมใช่ใช่
อะไรใช่ใช่ใช่
คือคนเจนนั้นเขาไม่เปิดรับฟังอะไรหลายๆด้านหรอกค่ะ
มันไม่เปิดแล้วเขาแก่แล้วเขามองโลกแบบเขาโลกแบบคนโบราณ
อ่า
เขาก็จะว่าแบบเขาก็มองอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เขาก็มองแบบเดียวกับพี่บรรชัยนั่นแหละ
ค่ะ อุ้ยแม่แดงมาว่ะ เอ้า TikTok เก่าส่งของได้เหรอแม่ ได้ข่าวว่าช่องปลิว เมื่อเช้า อุ้ยขอบคุณครับฝั่งทนตกแล้ว ไม่เป็นไรครับพี่ไวดี้ ได้ล้างรถไปในตัว
อืมรถเขอะมาก อืม ยังไม่บอกพี่อ้อมเลยบอกพี่อ้อมนะ
ทำไมอ่ะ
เอารถเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ๋อ อุ้ยขอบคุณครับ อยู่จังหวัดไหนตอนนี้
ฮะ มันมีจริงๆเหรอเปย์เงินผู้หญิงทั้งร้อยล้าน
จริงปะเนี่ย
เปย์ศิลปินอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ อือหือ
โอ้โห
อ๋อมีจริงจริง
อืม
อืมพอดูมาละ
อืม
แต่เขาดังในอันนี้มาก
อะไรอ่ะ
ในต่างประเทศมาก
อ๋อ โอ้
เพิ่งเห็นมาเมื่อวานก่อนเอง เข้าไปส่องด้วย ว่าเขาคือใครวะอ๋อโอ้โหโคตรดังอ่ะ
หลินออมเขาดังเรื่องอะไรอ่ะ
ช่องสาม เรื่อง
เขาเป็นนักแสดงเหรอ
ใช่ไปดูใน Netflix ได้พี่เรื่องหนังดีอะนะ
อืม
สุดๆอ่ะ
โอ้
ฟอร์ดอยู่จังหวัดไหนครับอยู่จันทร์นะครับอยู่จันทร์
อืม
อืม เราสั่งมาเท่านี้กำลังพอดีเลย ไม่เยอะเกิน พี่ต๊อบกินเยอะมากเลยนะ
ไม่รู้
โคตรสุดอะ กินเข้าไปได้ไงวะเนี่ย
น้ำหนักเจ็ดสิบมันต้องมา เอาให้ได้ครับเจ็ดสิบก่อนเดี๋ยวค่อยไปลีนหุ่น
อืมพอดี
ไม่ใช่ลีนหุ่นเดี๋ยว up กล้าม up size ออกกำลังกาย
อืม อยู่เลยนอนอยู่โรงพยาบาลใครนี่ <laughs>
ได้ครับ